สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเป็นคลิปแบบทีละหกราศีนะคะ แบบสั้นๆเปิดไพ่สามใบนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ แบบสั้นๆรวดเร็วนะคะ ในครึ่งปีแรกของพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ หกราศีแรกก่อนนะคะ หกราศีแรกแล้วก็หกเดือนแรกครึ่งปีแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงสั้นๆนะคะ จับไพ่สามใบนะคะ การงานการเงินความรักเริ่มต้นที่ราศีธนูก่อนนะคะ สามใบ ราศีธนูของ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การงาน การเงิน ความรัก การงานนะคะ ยังมีอุปสรรคของคนที่ขัดแข้งขัดขาอยู่ เหมือนรามสูรที่พยายามจะแย่งแก้วนะคะ เมขลาอยู่ อันนี้ไม่ได้ง่ายเลย ก็คือมีคน อิจฉาตาร้อนอยู่ มีคนคอยขัดแข้งขัดขาคอยขโมยงาน ขโมยความดีความชอบ หรือคนแอบอิจฉาอยู่ด้านหลังนะคะ หันหลังให้ทีไรอาจจะมีโอกาสโดนยุยงส่งเสริม หรือมีโอกาสโดนแย่งงาน แย่งความดีความชอบ แต่ตัวเราไม่แคร์ไม่สนนะคะ แล้วก็การ เงิน ไพ่สัจธรรมเป็นไพ่ของการปรงนะคะ เริ่มประหยัดสำหรับคนที่เคยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเริ่มกลับหันมามองดูชีวิตความเป็นจริงนะคะ ตระหนักรู้ได้นะคะ เรื่องของการเงินคุณเริ่ม ที่จะ วางแผนตัวเอง วางแผนชีวิตออมเงินประหยัดเงินมากขึ้น นะคะ เป็นไพ่ของการตระหนักรู้ค่ะ ความรักสอดคล้องกับการเงินซะเหลือเกินเนาะ <laughs> ไพ่ของความไม่เที่ยงความพอเพียง มันเหมือนเป็นปีที่คุณตระหนักรู้ทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องของความรักคุณปง คุณอาจจะเคยคาดหวังอะไรมามากมายในชีวิต เช่น เคยคาดหวังความรักที่สมบูรณ์ ชีวิตที่สมบูรณ์ การเป็นคนรวย การมีเงินมีทองใช้ที่มั่นคง คุณเริ่ม ปะติดปะต่อนะคะ ว่ามันไม่มีอะไรยั่งยืนจีรังความรัก ที่ ยั่งยืนอาจจะเป็นความรักของตัวเอง รักพ่อรักแม่นะคะ แล้วก็การเวียนว่ายตายเกิด ทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ คุณได้เรียนรู้อะไรต่างๆ มากมาย เป็นปีที่คุณตระหนักรู้แบบจริงๆจังๆ ความรักจึงครึ่งๆกลางๆ มีก็ได้ ไม่มีก็พยายามอยู่กับตัวเองให้ได้ แม้ว่ามันจะเหงา คุณก็พยายามหาส่วนอื่นมา balance หรือว่าปรงกับชีวิตนะคะ ความรักจึงเป็นปีของความครึ่งกลางๆ ใครเข้ามาในชีวิตก็เปิดรับนะคะ แล้วก็ใครที่ มีคนเข้ามาก็พยายามประคับประคอง balance ชีวิตนะคะ สั้นๆของราศีธนูค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ต่อกันเลยที่ราศี มังกรนะคะ สามใบค่ะ การงานการเงินความรักชาวราศีมังกรนะคะ ต้นปีแรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ การงานของคุณเหนื่อยมาก ไกรทองปราบชาละวัน ถ้าเป็นพวกกลุ่มกิจการต่างๆนะคะ ร้านค้าต่างๆเนี่ย คุณต้องหาวิธีใหม่ๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้การแข่งขันในเรื่องของโลก เอ่อ อินเทอร์เน็ตที่เวลาเขาโปรโมทการขายอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีกิมมิคมีอะไรต่างๆเข้ามา คุณจะต้องตามให้ทันโลก ไม่งั้นคุณก็จะสู้ไม่ได้ ถ้าคุณไม่สู้คุณก็แพ้นะคะ เพราะว่า ชาละวันนะคะ จระเข้เนี่ยเก่งมาก คุณต้องเป็นไกรทองนะคะ ที่เก่งกว่าชาละวัน ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะทำให้สินค้าของคุณดี คุณจะต้องสู้นะคะ ในโลกของการตลาด โลกของธุรกิจนะคะ ไม่ ไม่มีอะไรที่คุณจะ จะ อ่อน อ่อนค้อม เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แบบว่า อ่อนข้อได้ค่ะ มันจะต้องสู้กันนะคะ สู้กันเรื่องของธุรกิจนะคะ ไม่ใช่เรื่องของไม่ ความไม่ซื่อไม่ใสไม่ใช่นะคะ คือต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง แล้วก็คนทำงานในองค์กรนะคะ ก็จะต้องตาต่อตาฟันต่อฟัน ถ้าคุณอ่อน ถ้าคุณแบบว่าไม่สู้คนนะคะ คุณก็ อยู่ไม่ได้ในองค์กรนี้นะคะ การเงินเป็นปีของการหมุนเงินอยู่นะคะ ปีนี้เนี่ยต้องรับผิดชอบอะไรหลายอย่าง เรื่อง เรื่องของตัวเอง การเงินของตัวเอง สุขภาพตัวเองนะคะ มันเหมือนกับเห็นไหมหนัก การงานคุณก็หนัก แล้วคุณต้องมาหมุนเงินอีก อ่า มี ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ในปีนี้นะคะ ความรักมีโอกาสได้เบบีหรือว่าเบ หรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย ลูกจะเป็นตัว เป็นพลังอย่างนี้ดีกว่า เป็นพลังและกำลังใจให้คุณนะคะ มีความสุขในปีนี้สำหรับคนโสดนะคะ คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีโอกาสเจอตัวเลือกทางเลือก แล้วก็เจอคู่แข่งที่ค่อนข้าง เอ่อ ค่อนข้างจึ้งค่ะ ก็คือหมายความว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ก็จะต้องออกแรงนิดนึงที่จะจีบหรือว่า หรือว่าจะได้มาเป็นแฟนก็ต้องใช้เวลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะค่อนข้างเป็น เป็นตัวฮอตอยู่อะไรอย่างงี้ค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมค่ะ ชาวราศีมังกรค่ะ ต่อกันเลยนะคะ ชาวราศีกุมค่ะ ต้องสับไพ่เยอะๆนะคะ ไพ่จะได้ไม่ ไม่ซ้ำ <coughs> ความแม่นยำจะเยอะขึ้นนะคะ ราศีกุมค่ะ การงานการเงินความรัก สามใบสั้นๆ <coughs> การงานดีค่ะ ชาวราศีกุมปีนี้การงานคุณดี มีงานเข้า มีเงินเข้านะคะ เจอ เอ่อ เจอทางของตัวเองงี้ดีกว่า แล้วก็ขายดิบขายดีนะคะ ในองค์กรก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โบนัสได้เงินพิเศษนะคะ การงาน การเงิน การเงิน การงานดีเห็นไหมคะ ได้เงินมาเยอะ แต่ว่าไพ่การเงินทำไมขึ้น ความไม่เที่ยง อันเนี้ยบางทีเป็นไพ่ของการเตือน เช่น มัวแต่แบบทำงานหาเงินบางทีอะละเลยคนรัก ละเลยครอบครัว อ่า แบบมัวคิดแต่แบบหาเงินหาทองอย่างเดียวเนี่ย เป็นไพ่เตือนมากกว่าค่ะว่าให้หันมาดูแลนะคะ คนรอบข้างด้วยนะคะ อย่ามัวแต่หาเงินอย่างเดียว แต่ว่าอย่างว่าเนาะเศรษฐกิจแบบนี้แบบช่วงขาขึ้นก็ต้องรีบตักเนาะ แต่ก็อยากให้คนในครอบครัวหรือคู่รักเข้าใจด้วย ก็ควรจะอธิบาย ถ้าเกิดอยากให้เขาเข้าใจก็อธิบาย ไพ่ความรักเป็นไพ่หนุมานนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการ เอ่อ เจ้าชู้ประตูดินนะคะ แล้วก็การหยุดอยู่ไม่นิ่ง แต่ข้อดีของไพ่ใบนี้คือคนที่เป็นครอบครัวตกลงปรงใจแต่งงานแล้วมีลูกแล้วจะหยุดเจ้าชู้นะคะ แล้วก็ค่อนข้าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเงี้ย เห็น เห็นแก่ตัวให้ครอบครัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ารักครอบครัวแต่ว่าอาจจะเห็นแก่ตัวกับ กับคนข้างนอกอะไรเงี้ย ความหมายก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ น่าจะสอดคล้องกันนะคะว่าเราหาเงินหาทองก็คือเพื่อครอบครัว ดังนั้นชาวราศีกุมอ่ะค่อนข้างที่จะรักษาผลประโยชน์ให้กับครอบครัว ภาพรวมถือว่าดีนะคะสำหรับชาวราศีกุมค่ะ ต่อกันเลย มันหลุดมาสามใบพอดี การงาน การเงิน ความรัก การงานปีนี้นะคะ ชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ไพ่เด้งออกมาเองเลย ชาวราศีมีนนะคะ การงานของคุณนะคะ เป็นไพ่พระศิวะพระมหาอุด ไพ่ใบนี้เป็นดูดูเป็นไพ่ที่น่ากลัวเนาะ พระศิวะก็คือ งานของคุณขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ ขึ้นอยู่กับผู้มีอิทธิพลขึ้นอยู่กับผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในองค์กร คุณอาจจะไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงได้มากพอ เพราะว่าผู้ใหญ่เป็นคนกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในหน้าที่การงานของคุณนะคะ ติดอยู่ตรงที่เป็นไพ่พระศิวะ พระมหาอุด คือไพ่ของผู้ใหญ่ ให้คุณให้โทษ ผู้ใหญ่ให้ร้ายได้ คือคุณอยู่ใน เป็นลูกไก่ในกำมือของผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลนะคะ ที่คุณต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ อย่าให้ไปมีเรื่องมีราวหรือแตกหักกับ ผู้ใหญ่ท่านนั้นๆนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่มันจะแตกหักแล้วเราจะได้รับความเสียหาย เพราะอิทธิพลหรืออำนาจ นะคะ การตัดสินใจของเราไม่มีเท่ากับเขานะคะ เป็นไพ่ของการที่ต้องระวังผู้ใหญ่ ให้โทษ ผู้ใหญ่ให้ร้ายนะคะ การเงิน การเงินของคุณเป็นไพ่พระแม่คงคา ไพ่ของความ เอ่อ ใจเย็น หาทางออก นิ่งๆนะคะ กรวดน้ำเห็นไหม ก็คือเป็นไพ่ของ การแก้ปัญหาเรื่องของการเงินคุณก็พยายามที่จะ แก้ปัญหาแต่มันอาจจะช้าไม่ได้รวดเร็วอะไรมากมายนะคะ เอ่อ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการ ปลงด้วย เป็นไพ่กรวดน้ำ ดังนั้นการที่คุณจะหาเงินหาทองได้ มันไม่ ไม่สามารถที่จะรวดเร็วได้อย่างนั้น มันจะต้องค่อยๆรอนะคะ เหมือนกับไพ่พระแม่คงคา คือแบบมันต้องรอผล จาก เอ่อ สิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปนะคะ มันอาจจะไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้นนะคะ หรือ นะคะ อีกอย่างหนึ่ง การเงิน คุณจะต้องพึ่งพาผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่มีคนมีความอ่อนโยนนะคะ นิสัยดีจะเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน หรือ หรือนะคะ เป็นคนช่วยเหลือคุณในเรื่องของธุรกิจการงาน ที่จะเอื้ออำนวยนะคะ หรือเป็นคนที่เป็น เนื้อนาบุญ เป็นผู้อุปถัมภ์ เป็นผู้ให้ความช่วยเหลือ นะคะ หรือชี้ช่องทางในการทำมาหาเงินให้กับคุณ หรือ support คุณ นะคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ แล้วก็ความรัก โอ้โห ดูมืดมนเหลือเกิน ไพ่พระราหู คือเป็นไพ่ของความที่แบบรักใครชอบใคร ก็หม่นหมอง หรือบางทีเป็นการแอบรัก นะคะ แอบ คือไพ่ชาวราศีมีนนี่ เอ่อ อืม น่าสงสารเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้พิเศษ เพราะว่า มันดูมืดมนเหลือเกิน ขยายความให้แล้วกันเนาะ แถมพิเศษ พอไพ่พระราหูออกนี่ก็ ก็เห็นใจนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ อ่ะ โอเค การงานนะคะ จากที่บอกว่ามีผู้ใหญ่นะคะ ให้คุณให้โทษนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนนะคะ คนหนึ่งมีความคิดไม่เหมือนกัน คนหนึ่งมีความคิดก้าวหน้า มูทะลุดุดันเดินไปข้างหน้า อีกคนหนึ่งอาจจะคิดอีกแบบหนึ่ง อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเรื่องของ ของตรงนี้ แล้วก็เรื่องของการคานอำนาจกันอยู่ ราชสีห์นะคะ ถ้าเป็นสัตว์ มนุษย์นะคะ สัตว์โลกก็คือสิงโต ก็จะเป็นเจ้าแห่งแห่งสัตว์ใช่ไหมคะ ก็คือการเป็นใหญ่ นะคะ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่าใครคนใดคนหนึ่งอยากเป็นใหญ่ หรือคานอำนาจกันอยู่ แต่ว่าแยกจากกันไม่ได้เนาะ ปัญหาก็ยังจะคง จะยังคงแก้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรื่องของ อืม อยู่ในองค์กรด้วยกันเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้อยู่ เพราะไพ่ราชสีห์ขึ้นนะคะ ความเสี่ยงมีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ถึงกับที่จะเลวร้ายขนาดนั้นนะคะ มีทางออกอยู่ การเงินนะคะ เป็นไพ่ของการที่เราจะต้อง ยอมเหน็ดเหนื่อยหรือยอมแพ้หรือบางทีก็ต้องพักรอนะคะ เงินเนี่ยไม่ได้มาเร็วเห็นไหม เหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าเงินมาช้าเห็นไหมนอนรอคือแบบ งานอะไรต่างๆกว่าจะได้เงินมาคือรอนานมากช้ามากเนี่ยค่ะ <coughs> แล้วก็ไพ่ความรัก ไพ่พระราหูขึ้น จริงๆอันนี้อาจจะเป็นคนที่เรารัก คนที่เราชอบ คนที่เราถูกใจเนาะ แต่มันมีไพ่พระราหูขึ้นเนี่ยก็คืออาจจะ เอ่อ ไม่ ไม่ได้บอกความจริง บางคนไปแอบรักแอบชอบเขาข้างเดียวเลย แต่เป็นคนที่ทำให้เรามีความสุข ทำให้เรายิ้มได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัว ตอนนี้ถ้ามีปัญหากันไม่มองหน้ากันจริงๆ คนคนนี้คือคนที่ support คุณอยู่ข้างหลัง เป็นคนที่เป็นรอยยิ้มเป็นแสงสว่างให้กับคุณนะคะ ชาวราศีมีนความรักเนี่ยก็คือมันอยู่ที่หัวจิตหัวใจคุณละ ว่าคุณจะ ปล่อยจอยไหมนะคะ เพราะบทสรุปถ้าคุณเคลียร์กันนะคะ เคลียร์กันมานั่งคุยจับเข่าคุยกันไพ่นางกวักขึ้นแบบนี้ก็คือแปลว่าเขาจะเปิดใจยอมรับให้อภัยแล้วก็เคลียร์กันได้นะคะ จริงๆ ความเลวร้ายหรือของตัวไพ่ที่มันไม่ดีเนี่ยเกิดขึ้นจากจิตใจของคุณนะคะ ถ้าคุณเปิดใจนะคะ เอ่อ ปรับปรุงตัวในเรื่องบางเรื่องนะคะ สามารถมีทางแก้ไขได้ อันนี้เป็น ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ เดี๋ยวหลัง ปลายปีมาดูกันอีกรอบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงต่อ ไปต่อเลยค่ะ ชาวราศี เมษค่ะ ชาวราศีเมษสั้นๆสามใบค่ะ จะมีแถมให้เฉพาะไพ่ไหนที่แบบ หนักๆนะคะ ก็จะเปิดแถมให้ สำหรับราศีไหนที่หนักๆ โอเค ราศีเมษเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเปิดไพ่เพิ่มเพราะไพ่ดีนะคะ การงานการเงินความรัก การงาน โอเค ใช้คำว่ายังเหนื่อยอยู่ เป็นไพ่ บัวนะคะพระคนที่แบกหาม แบกทุกสิ่งไว้ แบกทั้งร่างกาย แบกทั้งจิตใจนะคะ ก็คือทำงานหนักเนาะ บางคนทำงานสองงานสามงาน บางคนทำงานเดียวแต่รับผิดชอบทุกอย่างเลย แล้วก็ นอกจากเรื่องของการทำงานหนักก็คือยังเป็นเรื่องของการแบก ความรู้สึกความรับผิดชอบของตัวเอง รับผิดชอบครอบครัว รับผิดชอบคนนั้นคนนี้ รับผิดชอบ ลูกน้องใต้บังคับบัญชาตัวเอง แบกทุกอย่างอยู่ในนั้น แล้วก็รู้สึกถูกกดดัน ถูกจับจับตามองจากเจ้านายใหญ่ มีกล้องวงจรปิดดูอยู่เห็นไหมคะ <laughs> การงานอะเหมือนรู้สึกแบบถูกจับผิด จับตามองอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกเกรงนะคะ แล้วก็ต้องแบกความรับผิดชอบทุกอย่างอยู่ในตัวเองของชาวราศีเมษนะคะ การเงินไพ่ดีมากนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินโบนัสพิเศษได้เงินพิเศษได้งานที่ดีแล้วเงินตามมานะคะ ค้าขายดีนะคะ ราศีเมษนี่ถ้าใครทำเกี่ยวกับเกษตรนะคะ เกี่ยวกับขายขายหมูขายเนื้อขายวัว นะคะ เกษตรแล้วก็อืมเกี่ยวกับอะไรอีกอะ เกี่ยวกับเกษตรเอ่อวิศวกร เนาะโรงงานนะคะ อันเนี้ยค่อนข้างดีมากๆผลประกอบการนะคะ แล้วก็ <coughs> การงานการเงินเนาะความรักมีโอกาสได้เบบีด้วย นะคะ หรือว่ามีความอบอุ่นในครอบครัว นะคะ แม่อุปถัมภ์หรือว่าเมียอุปถัมภ์หรือว่าครอบครัวอบอุ่น มีความสุขกลับบ้านมานี่คือมีความสุข นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำก็คือเพื่อครอบครัว ราศีเมษค่อนข้างโอเคค่ะ ในต้นปีภาพรวมต้นปีหกแปดค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ราศีเมษเสร็จเป็น ราศีพฤษภ ราศีพฤษภสั้นๆสามใบ การงานการเงินความรักต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ ราศีพฤษภค่ะ โอ้ ราศีพฤษภต้นปีนี้โอเคนะคะ ภาพรวมต้นปีการงาน พระพิฆเนศทรงหนู บางคนอะเริ่มธุรกิจอะ คุณจะมาเริ่มต้นปีนี้นะคะ คุณจะมา เอ่อ ได้ความชัดเจนว่าคุณจะทำอะไร แล้วก็ เอ่อ สร้างหลักปักฐาน เปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ควรเปิดต้นปีนี้นะคะ บางคนเปิดมาตั้งแต่เดือนหนึ่งละ นะคะ ซึ่งการงานถือว่าดีมากๆนะคะ มีช่องทางทำมาหากินเพิ่มขึ้นในองค์กร คนทำงานในองค์กรก็ อ่า ได้ละ เผลอๆได้มาตั้งแต่ปลายปีละ ตำแหน่งนะคะ โบนัส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราศีพฤษภ <coughs> การเงินนะคะ พระเกศมงคล เอ่อ คนที่ยิ่งทำบุญเยอะๆนะคะ ยิ่ง ยิ่งทำยิ่งได้คืนกลับมา แบบไม่น่าเชื่อ แบบงงๆ แต่ยิ่งคนที่บูชาพระพิฆเนศ บูชา เอ่อ พญานาคนะคะ แล้วก็ พระแก้วมรกตนะคะ พระเกศ นะคะ หมั่นเข้าวัดเข้าวาหมั่นทำบุญเนี่ย คือเหมือนปังมาก เป็นปีที่คุณก็งงๆว่าคุณอยู่ๆคุณก็ปังขึ้นมาในต้นปีนี้นะคะ ส่วนความรักเนี่ยไพ่หนุมานขึ้น เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันคืออะไร พฤษภนะคะ เรื่องของความรักคนโสดเนี่ย รู้สึกไม่อยากจะโสด เนาะ อยากจะลองเปิดใจคบใครดูสักคนนึง รู้สึกเหงา อยาก อยากเริ่มต้นมีความรักนะคะ <coughs> ก็กับสิ่งที่เคยจบไปบางคนก็คือเป็น เอ่อ พ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าบางคนคือแบบมาโสดตอนอายุเยอะแล้ว เพิ่งเลิกกัน บางคนมีลูกติดแถมกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ภาพโดยรวมก็หมายถึงว่า คุณเป็นช่วงที่คุณกำลังเปิดใจ เปิดคบใครหลายๆคน ลองดูซิว่าเปิดใจอีกครั้งนึงจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปปลายปี หกแปด นี้ว่าคุณจะเจอคนที่รู้ใจถูกใจไหมนะคะ โอเค ต่อไป สุดท้ายราศี เมถุนนะคะ ราศี เมถุน สั้นๆสามใบ การงานการเงินความรักต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ราศีเมถุน การงานบางคนได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนไปสมัครงานได้งานใหม่นะคะ บางคนเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆที่ไม่เคยทำมา เป็นอะไรใหม่ๆที่เราต้อง ต้องเริ่มเป็นคนแรกนะคะ หรือว่าได้โชว์ศักยภาพใหม่ๆ บางคนขายของ เอาสินค้าใหม่ๆมานะคะ ลองบางคนขายของมานานละ แต่ยังไม่เคยทำการตลาดแบบ แบบใหม่ อ่ะ ลองถ่ายลง TikTok ดูซิ ลองทำอะไรใหม่ๆ เป็นภาพรวมของคำว่าการทำอะไรแปลกใหม่ใหม่ๆเกี่ยวกับการงานนะคะ แล้ว เอ่อ คุณจะได้ขุดเอาทักษะความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณนะมาใช้แน่นอนนะคะ แล้วก็คุณเก่งด้วย คุณทำได้แน่นอนการงาน การเงินน่ะ เงินอาจจะได้ช้าแต่ได้ทีได้เป็นก้อน แล้วได้เป็นก้อนใหญ่ๆด้วยนะคะ รอนิดนึง แต่ว่าได้แน่นอนนะคะ เวลาทำโปรเจกต์อาจจะอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ไปเลยนะคะ รับผิดชอบงานหลักใหญ่ ที่ครอบคลุม เอ่อ รับผิดชอบส่วนงานหลายๆอย่างนะคะ ความรักดีต่อกันมากๆ พากันเข้าวัดเข้าวากรวดน้ำทำบุญค่อนข้างที่จะใจเย็นให้กันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ความรักโอเค น่ารักมากต่อกันนะคะ อันนี้โดยรวมต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีเมถุนค่ะ โอเค ทั้งหมดนะคะ นะคะ เป็นการดูดวงสั้นๆ การงานการเงินความรักนะคะ หก ราศีแรก เดี๋ยวรอคลิปต่อไปค่อยมาดูนะคะว่า เอ่อ หก ราศี ต่อไปนะคะ ในต้นปีนี้นะคะ อีกคลิปหนึ่งค่อยติดตามกันต่อค่ะ